ศัพท์รอสาวๆว่าเพื่อนมาไม่ถูกก็เลยออกมารับเพื่อนๆว่าเพื่อนมาไม่ถูกขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้แหละมอเตอร์ไซค์กับป้าดูห้องให้ผมนะผมไปน้องวราแป๊บนึง
พอตั้งแต่หน้าป่วยออกมาหน้าเอาแฟนมา ก่อน ยังบ่กล้ามาอุ่นหวย
แอร์อะไรผมปิดไว้เลยว่าเดี๋ยวผมกลับมา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เราเลยมาเห็นกระเป๋าเรา
มันโยนข้ามไปแล้ว
เดินผ่านช่องไปนี่นะ
มันโยนข้ามไปแล้ว
ครับ
มันไป
ช่วงหน้าป่วยน่ะ
ครับ
มันหน้ากลับมาวันที่21มันออกพอดี มันอยู่ห้องซิปมันแหละ
คือเขาเคยมาแล้ว
เห็นผมก็เลยเอ๊ะ ผมยังไม่พูดอะไรหรอกผมก็หาว่าตัวเองลืมแฝงไม่ได้หาปั๊บ พอไม่เจอผมเลยว่า
ชี้ครับ
ขนาดผมนอนต้องห้องผมยังว่ากล้าเหยียบเข้าไปเลยในป่า
ให้เราเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นนอนครับ
นอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับนอนอยู่ตรงโซฟา
ครับ เคยเห็นคนร้ายมาก่อนไหมครับ
เห็นมาพักทีหนึ่งแล้วครับ
ลักษณะคนร้ายเนี่ยเป็นยังไง
ก็สูง ผอมๆสักหน่อยตาเดียวครับไอ้มีลักษณะเนี่ยตาเดียวมองรู้เลย ตาบอดข้างหนึ่ง
อ๋อเวลาก่อเหตุประมาณกี่ทุ่มครับ
5 ทุ่มครับประมาณ5 ทุ่ม
ตอนลง ตอนทำเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คนร้ายได้ทรัพย์สินอะไรไปบ้างครับ
ได้กระเป๋าตังค์ผมครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนร้ายไหมครับ
ก็ฝากว่า ไม่น่าจะ เห็นใจคนอื่นบ้างไปว่าไม่น่าจะแบบ กำลังคนก็หาอยู่หากินเหมือนกันคือว่าเราก็ลำบากพอแรงแล้ว ไม่น่าจะมาขโมยก็รู้อยู่ว่า เดี๋ยวนี้สังคมทุกวันนี้ก็อย่างว่าแหละแบบมันไม่กลัวกล้องกลัวอะไรเลยแบบ อะไรก็เห็นมัน ผมยังนอนไม่หลับเล่นโทรศัพท์มันยังย่องเข้ามาได้แบบ
มองเลยถ้าบอกของเปิดสั่ง
ดีนะที่มันไม่ทำร้ายผม
แล้วคนร้ายได้บอกไหมว่า
แก ก่อน
จะไปไหนต่อ
ตกงาน
คนร้ายตอนนั้นบอกว่า เดี๋ยวป๋าฝากห้องด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปหนองบัวลายสักแป๊บ แอร์กับไฟผมปิดไว้ให้แล้วแหละ ผมฝากดูแลห้องด้วยผมไปหนองบัวลายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมา
เขาได้บอกไหมครับว่าไปทำไม อ๋อโอเคครับ
แล้วก็หายไปเลย
อ๋อครับผม